สำหรับธาตุกัมมันตรังสีจะมีอนุกรมของการสลายตัวยังไงนั้น เรามาติดตามชมคลิปวิดีโอกันในส่วนของฟิสิกส์นิวเคลียร์ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดถึงในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับอนุกรมของธาตุกัมมันตรังสีค่ะ ยังไงก็ตามโปรดติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใน Channel YouTube AJ POR ของเรานะคะ ไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ สำหรับธาตุกัมมันตรังสีก็มีอนุกรมหรือแพทเทิร์นของการสลายตัวดังนี้ค่ะ อนุกรมของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ก็จะมีอนุกรมทอเรียม อนุกรมยูเรเนียม อนุกรมแอคทิเนียม และอนุกรมเนปทูเนียม โดยถ้าเป็นอนุกรมทอเรียมก็จะเป็นลักษณะของ 4N ซีรีส์ ส่วนอนุกรมยูเรเนียมจะเป็นอนุกรมซึ่งเป็น 4N บวก2 ซีรีส์ อนุกรมแอคทิเนียมก็คือ 4N บวก3 ซีรีส์ และอนุกรมเนปทูเนียมนะคะ ก็จะเป็น 4N บวก1 ซีรีส์ ซึ่ง 4N 4N บวก2บวก3หรือบวก1นั้น ก็จะมีความสัมพันธ์กับเลขมวล ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหารายละเอียดกันค่ะ มาดูที่อนุกรมทอเรียมก่อนนะคะ สำหรับอนุกรมทอเรียมนั้น ก็จะเริ่มต้นโดยธาตุตั้งต้นจะเริ่มจากทอเรียม 232 และสลายตัวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นสุดที่ตะกั่ว 208 ค่ะ โดยทอเรียม 232 ก็จะเป็นธาตุที่มีครึ่งชีวิตมากที่สุดในอนุกรมนี้ ก็คือ 1.42 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ปีนะคะ ซึ่งอนุกรมทอเรียมนี้จะมีการสลายตัว 10 ขั้นด้วยกัน โดยก็จะมีการปล่อยอนุภาคเบต้า 6 ครั้ง และอนุภาคแอลฟา 6 ครั้ง ซึ่งก็จะเป็น 4N ซีรีส์ หมายความว่าธาตุทุกธาตุในอนุกรมนี้จะมีเลขมวลเป็น 4 เท่าของจำนวน n นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตะกั่ว 208 นะคะ ก็จะเป็น 4 เท่าคูณกับ 52 4 คูณ 52 ก็จะได้ 208 ซึ่งจะลงตัวเป็น 4N ซีรีส์นั่นเองค่ะ สำหรับอนุกรมต่อมานะคะ เรามาดูกันที่อนุกรมยูเรเนียม โดยอนุกรมนี้จะเริ่มต้นจากยูเรเนียม 238 สลายตัวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นสุดที่ตะกั่ว 206 โดยในการสลายตัวแต่ละครั้งก็จะมีการให้อนุภาคและรังสีออกมา ไม่ว่าจะเป็นแอลฟา เบต้า และแกมมานะคะ ยูเรเนียมก็จะมีครึ่งชีวิตมากที่สุดเลยในอนุกรมนี้ ซึ่งก็คือ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ปีนั่นเองค่ะ ส่วนอนุกรมยูเรเนียมนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของ 4n บวก2 ซีรีส์ หมายความว่าธาตุทุกธาตุในอนุกรมนี้จะมีเลขมวลเป็น 4 เท่าของจำนวน n บวก2นะคะ ยกตัวอย่างเช่นยูเรเนียม 238 ก็จะมีเลขมวลที่เกิดจาก 4 คูณ 59 และบวก 2 ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับอนุกรมแอคทิเนียม ก็จะเริ่มต้นจากยูเรเนียม 235 ไปสิ้นสุดที่ตะกั่ว 207 ค่ะ ซึ่งยูเรเนียม 235 ก็จะมีครึ่งชีวิตมากที่สุดในอนุกรมแอคทิเนียมนี้ ซึ่งก็คือ 7.1 คูณ 10 ยกกำลัง 8 ปีนั่นเอง สำหรับการสลายตัวจะมีการสลายตัว 14 ขั้นด้วยกัน โดยให้อนุภาคเบต้า 6 ครั้ง และแอลฟา 8 ครั้งค่ะ ซึ่งอนุกรมแอคทิเนียมนี้ทุกธาตุนะคะ ก็จะมีเลขมวลเป็น 4 เท่าของจำนวน n บวก 3 หรือเป็น 4n บวก3 ซีรีส์นั่นเองค่ะ ส่วนอนุกรมเนปทูเนียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มต้นจากเนปทูเนียม 237 และไปสิ้นสุดที่บิสมัท 209 แต่ว่าเนื่องจากว่าค่าครึ่งชีวิตนะคะ มีอายุสั้นมาก เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็จะสลายตัวไปหมดแล้วไม่พบในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งอนุกรมเนปทูเนียมนี้ก็จะมีเลขมวลเป็น 4n บวก 1 ค่ะ นี่ก็คือภาพการสลายตัวนะคะ โดยเปรียบเทียบลูกศรสีน้ำเงินก็คือการสลายตัวให้อนุภาคแอลฟา ส่วนลูกศรสีเขียวก็จะสลายตัวให้อนุภาคเบต้าของแต่ละอนุกรมค่ะ ต่อมาเราจะมาดูคำว่าไอโซโทปนะคะ สำหรับไอโซโทปก็คือธาตุชนิดเดียวกันที่มีเลขอะตอมเท่ากัน แต่มีเลขมวลต่างกันนั่นเองค่ะ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าหมายถึงธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่มีจำนวนนิวตรอนต่างกันค่ะ โดยถ้าเปรียบเทียบคำว่าไอโซโทปนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือจำนวนโปรตอนเท่ากัน จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน และเลขอะตอมเท่ากัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันสำหรับไอโซโทปก็คือมวลอะตอมของธาตุนะคะ ก็จะต่างกัน หรือจำนวนนิวตรอนต่างกัน และมีเลขมวลที่ต่างกันค่ะ ยกตัวอย่างไอโซโทปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือไอโซโทปของธาตุไฮโดรเจน ก็จะมีไฮโดรเจน 1 ไฮโดรเจน 2 และไฮโดรเจน 3 โดยไฮโดรเจน 1 นะคะ ชื่อเฉพาะก็คือโปรเทียม หรือเป็นอนุภาคโปรตอน ใช้สัญลักษณ์ตัว H หรือตัว P แทนนั่นเอง ส่วนไฮโดรเจน 2 นะคะ ชื่อเฉพาะก็คือดิวเทเรียม หรือเป็นอนุภาคดิวเทรอน ใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว D ค่ะ ส่วนไฮโดรเจน 3 ก็คือทริเทียม หรืออนุภาคทริทอน ใช้แทนด้วยตัว T ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของไอโซโทปไฮโดรเจนนะคะ โดยเราจะเห็นได้ว่าทุกตัวเนี่ยจะมีเลขอะตอมเท่ากัน แต่เลขมวลต่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่เกี่ยวกับอนุกรมการสลายตัวและไอโซโทป หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้ และอย่าลืมติดตาม Channel YouTube AJ POR ของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ